สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องของเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตซอลนะฮะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักกีฬาของทีมชาติไทยของเราผมจะหยิบยกมาให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมได้รับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับทางช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ EP นี้มาว่ากันเรื่องของวอลเลย์บอลนะครับในศึกส่งท้ายปีในลีกของตุรกีท่านผู้ชมครับซึ่งสองสาวไทยของเรานะครับก็ยังคงเป็นตัวหลักอย่างต่อเนื่องวันนี้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับสำหรับสโมสร Sariyer สองสาวไทยของเราครับอัชรพรคงยศแล้วก็ชัชชุอรโมกศรีท่านผู้ชมทำผลงานเยี่ยมนะ น้องเพียวเองเหนียวมากนะครับส่วนน้องบุ๋มบีตบทะลุไปแล้ว187แต้มนะครับหลังอันดับ9ของลีกและตอนนี้ครับสาวไทยของเราครับอย่างชัชชุอรครับทะยานขึ้นไปติดท็อป10ของผู้ทำคะแนนสูงสุดในลีกของตุรกีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่แปลกใจว่าทำไมสโมสรใหญ่ในยุโรปครับถึงให้ความสนใจในตัวเธอในการที่อยากจะได้ตัวเธอนั้นไปอยู่ร่วมทีมด้วยนะครับซึ่งในฤดูกาลนี้ชัชชุอรโมกศรีต้องบอกว่าฮอตมากสื่อตุรกีครับชื่นชมเป็นอย่างมากว่านี่คือสาวไทยนะฮะที่ไปสร้างประวัติศาสตร์นะครับทุกผู้ชมครับผมอ่านแล้วนี่ก็อดอมยิ้มไม่ได้เลยครับสำหรับผลงานของสาวไทยของเราเนาะสองสาวต้องให้เครดิตเพียวด้วยนะครับเพราะว่าเธอเล่นเกมรับได้เหนียวมากนะครับถือว่าเป็นส่วนสำคัญของ Sariyer เลยนะฮะสำหรับเพียวๆของเรา ไปดูฟอร์มสองสาวของเรากันนะครับว่าวันนี้เองเนี่ยจะโหดขนาดไหนเอาไปดูกันท่านผู้ชมครับแม่จังหวะแรกก็ฟาดเปี้ยงไปแล้วนะเมื่อกี้โอ้โหนะครับดูจากภาพช้าแล้วกันนะครับดูครับโอ้โห บล็อกขึ้นมาจังหวะนี้ทะลุตบลงไปได้ยังไงครับขนาดเส้นลงไปอย่างนั้นนะฮะ ช็อตต่อมาบรูเสิร์ฟครับรับได้ครับอัชรพรจังหวะนี้ Sariyer เล่นเร็วแต่ยังไม่ตายงัดขึ้นมาเลยครับโอ้โหเข้าทางคิมแล้วครับให้กับตัวเซตเมิร์ฟยกมาให้อัชรพรตบเข้าไปครับโอ้เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูภาพช้าสวยๆของอัชรพรคงยศจังหวะนี้ยกมาฟาดเปี้ยงเขาให้สุดทางนะครับจังหวะนี้รับแฉลบออกหลังไปจังหวะนี้ครับมาดูอีกครั้งหนึ่งเป็นทางฝั่งของคิมเบอร์รี่เอาบ้างครับโอ้คิมเบอร์รี่นี่ตบหนักมากนะแล้วก็เป็นตัวทำแต้มสูงที่สุดในทีมนะครับ220แต้มไปแล้วนะครับสำหรับ สาวเยอรมันคนนี้ท่านผู้ชมครับทำแต้มแล้วมาเสิร์ฟต่อเลยครับจังหวะนี้บรูรับได้ฟาดเปี้ยงกลับมาอุ้ยดิโบโลงัดขึ้นมาครับคิมเบอร์รี่ยกมาเลยให้อัชรพรหยอดไปยังไม่ตายบรู3 เมตรบ้างจังหวะนี้ยังงัดขึ้นมาครับสำหรับชัชชุออนเข้าทางอัชรพรหยอดจังหวะนี้ยังไม่ตายเหมือนกันครับดิโบโลยกสวยๆหัวเสาฟาดเปี้ยงติดบล็อกโอ้ยยังติดบล็อกของอัชรพรแล้วทีนี้ย้ายฝั่งบ้างฟาดเข้ามาจังหวะนี้เอาแต้มจนได้ครับของโบรู มาดูช็อตต่อมาครับจังหวะนี้ Sariyer เสิร์ฟมาสวยครับเขาขึ้นหัวเสาแล้วหยอดจังหวะนี้ทันครับทันชัชชุออนครับยกมาต้องแก้ไปก่อนจังหวะนี้เข้าทางโบรูจังหวะนี้ฟาดเปี้ยงแม่ยังงัดขึ้นมาได้ครับอ้าวเมิร์ฟยกมาอย่างนี้คิมเบอร์รี่หยอด ยังไม่ตายครับยังทันอยู่เขาเปลี่ยนแกนมาฝั่งขวาเลยครับฟาดเปี้ยงติดอัชรพรและทีนี้ เมิร์ฟยกสูงให้กับคิมเบอร์รี่ฟาดเข้าให้ครับสุดท้ายงัดขึ้นมา โอ้ยหัวเสาฟาดคืนเอ้าจังหวะนี้ไม่ผ่านครับแม่กะจะหยอดใส่สาวไทยของเราครับ มาดูช็อตต่อมาครับ จังหวะนี้เมิร์ฟยกสวยแล้วให้ชัชชุออนหูยตีฉีกอีกแล้วครับเข้ากลางสนามจังหวะนี้แม่คิมเบอร์รี่ต้องวิ่งมากอดเลยฮะโอ้โหสองสาวไทยเยอรมันท่านผู้ชมครับดูภาพช้า ดูครับเทคตัวสูงมากครับสำหรับชัชชุออนโมกศรีฮะ180 เซนนะฮะแต่เล่นเอาฝรั่งนี่ต้องมองหน้ากันเลยครับว่าเอ้ยทั้งบล็อกทั้งตบได้ยังไงนะฮะเอาจังหวะนี้ ชัชชุออนครับรับได้รับแล้วตบเองด้วยโอ้โห แม่เข้าจุดเกรงใจของโบรูพอดีพอดีเลยครับได้แต้มไปดูหน้าฮะคู่แข่ง หน้าเศร้าเลยฮะจะหยุดชัชชุออนยังไงเอาจังหวะนี้ครับเนี่ยดูภาพช้านะครับ ลิเบโรยกมาสวยเลยครับดูชัชชุออนฟาดเปี้ยงเขาให้หลอกกันเองฮะ แม่ท่านผู้ชมครับ ได้แต้มของทางชัชชุออนโมกศรีแหละครับทำแต้มให้ทีมอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม ดูช็อตต่อมาครับ นามบุญไม่รับเลยครับคู่แข่งเอางัดขึ้นมาครับเมิร์ฟยกอีกแล้วให้กับทางคิมเบอร์รี่หูยไม้หน้าสามฟาดก็ให้ ลากแขนมาแต่ไกลเลยครับซ้ายพิฆาตครับคิมเบอร์รี่ฮะดูภาพช้าครับ ดูฮะตบน่ากลัวมากเลยคิมเบอร์รี่นี่แม่เหวี่ยงสุดแขนจริงๆครับดูหูมัน จะงัดขึ้นยังไงมันหนักอะโบรูเสิร์ฟครับเอ้าชัชชุออนรับได้ครับจังหวะนี้ให้อัชรพรบ้างโอ้โหเห็นช่องไม่ได้อัชรพรเอาบ้างครับจังหวะนี้ครับ แม่ทั้งเหนียวแล้วก็ตบดีด้วยเลยครับอัชรพรคงยศครับดูภาพช้าตีหนีเลยครับโอ้โห เอาอะไรฮะโบรูครับทีมจะต่อสอตกชั้นในฤดูกาลนี้นะครับแม่กล้องก็จับมาหา ชัชชุออนบ่อยมากในเกมนี้นะครับ ผู้บรรยายก็พูดถึงแต่ชัชชุออนจังหวะนี้ตบโชว์อีกแล้วครับโอ้ touch block ออกหลังไปแม่ชัชชุออนโมกศรีชมไม่ได้นะต้องโชว์ให้เห็นจังหวะนี้หูยซัดเปียงแม่หนักจริงๆครับเอาดูช็อตต่อมาครับงัดขึ้นมาครับโบรูแล้วเขาจะเล่นเร็วเอาจังหวะนี้เข้ามือของชัชชุออนยกมาหัวเสาคิมเบอร์รี่หยอดคืนบ้างโบรูยังไม่ตายครับลิเบโรยกมาหัวเสาเขา แก้ไปก่อนเข้าทางแล้วคิมเบอร์รี่ยกสวยๆชัชชุออนจังหวะนี้หูยสองตัวก็เอาไม่อยู่เลยครับแม่ตัวตบปั้นกันเองแล้วครับในทีมโอ้โหคิมเบอร์รี่ยกให้ชัชชุออนฟาดเปี้ยงก็ให้ครับแม่ตั้งใจตบใส่มือเลยครับชัชชุออนโมกศรีทำแต้มแล้วนะครับ <laughs> ไปเสิร์ฟเลยครับท่านผู้ชมครับอ้าวนะฮะดูลูกเสิร์ฟของชัชชุออนตบเปี้ยงเข้าไปโบรูรับได้ครับ จังหวะนี้เขาต้องแก้แล้วเข้าทางลิเบโรเรานะครับเมิร์ฟยกหัวเสาอัชรพรโอ้โห งานนี้มีหน้าหงายด้วยครับเอานะฮะจังหวะนี้ครับ ถึงกับสุดเหมือนกันนะผู้ชมครับแม่ตีโดนหน้านะครับเอาเดี๋ยวดูภาพช้านะมันเกิดอะไรขึ้นผมก็ดูไม่ทันนะครับเดี๋ยวไปดูภาพช้ากันจังหวะนี้อัชรพรซัดเปี้ยงโอ้ยแม่รับบอลมันไปกระเด้งใส่หน้าเพื่อน <laughs> นู่นตรงไปนั่งข้างสนามโค้ชบอกโอ้จะแก้ยังไงดีวะเนี่ย <laughs> โอ้ยนะครับช็อตนี้เองเนี่ย Sariyer กำลังฮอตนะฮะฟอร์มฮอตจริงๆครับแม่เธอเองก็เก็บชัยชนะมาเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยนัดก่อนก็5เซตนะครับโค้ชเครียดแล้ว <laughs> เอานะครับช็อตต่อมาอัชรพรยกเองแล้วตบแก้มาหุ้ยแต่ดีครับโอ้ เข้าจุดเกรงใจอีกแล้วครับแม่ ดูครับ ตอนนี้เองน้องปั้นพี่เลยครับบุ๋มบิ๋มปั้นเพียวๆดูฮะภาพช้าเทคตัวขึ้นแล้ว บรรจงตบเลยครับหนีฮะโอ้โหหนีบล็อกมาได้แล้วก็ เข้าทาง จุดเกรงใจอีกแล้วเลยครับท่านผู้ชมครับ หมดปัญญายิ้มรับอย่างเดียวนะฮะเอาเมิร์ฟเซิร์ฟครับนี่แหละตัวเซตนะที่เข้ามาแทนดิลา ตอนปัจจุบันนี้ดิลาก็ย้ายไปอยู่ชิโกต้าช็อปแล้วนะครับ สาวสวย ขวัญใจของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะ <laughs> จังหวะนี้โบรูซัดเปี้ยงคืนบ้าง เอ้าเข้าทางริโบโดยกขึ้นมาเมิร์ฟยกหัวเสาอัชรพรตบยังไม่ตายงัดขึ้นมาเปลี่ยนฝั่งให้คิมเบอร์รี่หยอดคืนบ้างเอายังอยู่ฮะโบรูยกขึ้นมาเขาฟาดเปี้ยงเอาคืนแต่ยังเข้ามือของ คิมเบอร์รี่งัดกันขึ้นมาอย่างนี้ต้องแก้ไปก่อนแล้วแต้มนี้เหนียวท่านผู้ชมครับโบรูก็ไม่ยอมเอาคืนบ้างแม่ยังไม่ตายครับยังเหนียวอยู่แล้วหัวเสาฟาดเปี้ยงเอาไว้โอ้ยรับได้ยังไงครับริโบโรอย่างนี้เข้าทางเมิร์ฟมาแล้วโอ้ย3 เมตรโอ้มาจากไหนแม่ต้องดูภาพช้าเลยครับชัชชุอรหลบอยู่มุมพอดีนะครับผมมองไม่เห็นมาดูภาพช้าครับชัชชุอร ดูครับบอกเพื่อนโอ้ย3 เมตรรอแล้วนะครับขอแล้วครับเมิร์ฟขอจังหวะนี้ยกให้เลยครับเปี้ยงก็ให้ครับโอ้ติดบล็อกทัดออกข้างไปโอ้3 เมตรของชัชชุอรนี่ขึ้นชื่อมากนะครับโอ้เอาดูช็อตต่อมาครับอัชรพรรับได้ครับจังหวะนี้3 เมตรอีกแล้ว ยังไม่ตายครับทีนี้เอาชัชชุอรตบไม่ตายอัชรพรเอาบ้างยังแก้ทางไปก็ยังไม่ตายอยู่ครับเขาจะหยอดเอาติดปลายมือดูฮะจังหวะนี้เมิร์ฟตั้งให้ อัชรพรจังหวะนี้ตบอัดเลยครับแม่จังหวะจอๆพี่น้องโอ้ยแม่จังหวะนี้ครับดูฮะ มุมแคบตรงนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมครับตบอัดเลยนะฮะอัชรพรเอานะครับ อัชรพรรับครับบอกแล้วว่าเหนียวมากอัชรพรนี่ ชัชชุอรเองเนี่ยต้องตบจังหวะนี้ยังติดอยู่ครับ ดิโบโลยกขึ้นมาไปอีกครั้งหนึ่งชัชชุอร มุมเดิมเลยครับติดบล็อกทัดออกข้างเป็นแต้มของทาง Sariyer ดูภาพช้าจังหวะนี้มันหนักหน่วงมันหนักหน่วงท่านผู้ชมครับ ต่อมาครับ โบรูครับ3 เมตรคืนบ้างอุ้ยดูครับโอ้โหเพียวๆเหนียวจริงฮะ งัดขึ้นมาได้ยังไงครับเพียวจังหวะนี้แก้ไปก่อนครับโบรูดาบ2เอาคืนจังหวะนี้ติดบล็อกโอ้ติดบล็อกชัชชุออนฮะขึ้นคนเดียวท่านผู้ชมดูภาพช้ายังเอาอยู่หู แขนยาวจริงไหมคุณนะฮะเทก็สวยตบก็ดียังเหนียวบล็อกก็ยังได้โอ้โหครบชุดเอานะครับคิมเบอรี่เสิร์ฟจังหวะนี้โบรู เอาคืนบ้าง <laughs> งัดอีกแล้วครับสำหรับลิเบโรให้คิมเบอรี่ต้องแก้ไปก่อนจังหวะนี้ทางฝั่งของโบรูจะฟาดคืนโอ้โหดอก2แล้วครับแม่ ทีนี้เข้าทางโอ้โหเนี่ยครับบอลมาฉลาดต่างกัน <laughs> แม่ดูครับชัชชุอรเล่นง่ายเลยไม่ต้องใช้แรงนะฮะแต่ใช้ความฉลาดจังหวะนี้ตบใส่มือทัดบล็อกอีกแล้วโอ้โห ดูครับดิโบโลรับ2จังหวะนะฮะเพื่อนกรี๊ดเลยฮะโอ้โหรับได้ยังไงท่านผู้ชมครับสุดจริงๆนะฮะโอ้โหคู่แข่งต้องหาทางแล้วนะฮะเพราะว่าต้องขอเวลานอกครับ แม่ประชุมกันด่วนเลยอ่ะช็อตต่อมา โบรูครับหลังจากประชุมเสร็จจะแก้ทางยังไง ชัชชุอรเอาอีกแล้วครับโอ้ยมุมเดิมเลยแก้ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมครับโอ้โห ชัชชุอรเรานี่ จี้เลยครับมุมซ้ายครับ เข้าทางเลยดูภาพช้านะครับแก้ไม่ได้เลยครับโค้ชของโบรูดูครับ ทะลุบล็อกไปเจอตัวที่3ออกข้างครับโอ้โห เหลือเกิน EP นี้ผมก็มีไฮไลท์สนุกๆมาให้ดูกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของผมแบบนี้นะครับที่สำคัญกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไป EP นี้ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ